ครับผมวินัยเที่ยวอาหารคนเล่าเรื่องลี้ลับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องแบบมหัศจรรย์ลึกลับแบบ เป็นเรื่องที่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้หรือว่า เป็นเรื่องที่พันลึกจริงๆหรือไกลจริงๆนะฮะ ก็คือเรื่อง พระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะ โลกมนุษย์นะฮะ เขาตีให้แบบ เป็นหลาย พระกัปเนาะ แต่ละพระกัปจะมีอายุถึงเป็นแสนๆปีนะฮะ พระกัป ยุค ที่เราอยู่นะ โชคดีนะครับว่านะมีพระพุทธเจ้ากำเนิดถึง5พระองค์นะฮะ ซึ่ง5พระองค์นี้ นะมีอายุไม่เท่ากันฮะ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เรานับถือนี่จะอายุศาสนาหรืออายุช่วงของท่านจะ น้อยหรือสั้นกว่า อีก4องค์นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าแต่ละพระกัป ภาระกัปเรานี่มีอายุเป็นแสนปีนะใช่ไหม มีพุทธเจ้า5พระองค์ พระกัปอื่นนะอาจจะมีพุทธเจ้าแค่1หรือ2พระองค์แค่นั้นนะครับเขาว่านะ2องค์ นะผมจะมาเล่าให้ฟัง คำว่าพระพุทธเจ้า5พระองค์นี่นะ ไม่ใช่บุคคลคนเดียวเหมือนพระนารายณ์ที่อวตารไปเป็น พระรามอวตารไปเป็นพระกฤษณะอวตารไปเป็นนรสิงห์ไม่ใช่นะฮะ คือ พระพุทธเจ้า5พระองค์นี้คือคนละบุคคลคนละดวงจิตนะฮะ เรามาพูดถึง ก่อนที่เราจะมาพูดถึงพระพุทธเจ้า5พระองค์นะความจริงนะครับผม ความจริงนะพระพุทธเจ้านี่ มีเยอะนะครับมีหลายพระหลายองค์นะฮะ มีเป็นแสนองค์เขาบอก แต่องค์ที่ถูกคัดเลือกมาเป็น ประมุขศาสนาพุทธหรือศาสดาในยุคหนึ่งในช่วงหนึ่งนะ จะมี5องค์นะฮะในพระกัปนี้เขาว่านะ ซึ่งตามตำนานนะฮะ ครูบาศรีวิชัยนะอนาคตนะมีคนระบุมีคนเขียนเริ่มเป็นตำนานนะว่าก็จะเป็นหนึ่งใน พระพุทธเจ้าเหมือนกันนะฮะ คำว่าพระพุทธเจ้านะ จะมี ศักดิ์หรือสูงกว่าพระอรหันต์นะฮะ บอกไว้ก่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็มันเหมือนกันไม่ใช่นะฮะ จะมีบุญบารมีสูงกว่าพระอรหันต์นะ พระพุทธเจ้า 5 พระองค์เรามาเริ่มเลยเนาะ บางครั้งนะการพูดเรื่องพวกนี้นะ ก็พูดตามความจริงนะว่า ตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อและเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์พลึกเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากนะ เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูหรือ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็โปรดสุภาพหรือโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะฮะ นะครับผม ซึ่ง มันเกี่ยวกับ หลายๆชาตินะฮะ ซึ่งมนุษย์มีความเชื่อนะฮะอย่างวัดปากน้ำภาษีเจริญหรือวัดหลวงพ่อสดเนี่ยเขาบอกมีการจองกฐินข้ามชาติข้ามภพมีจริงนะฮะไปศึกษาดูนะไป นั่นกันดูนะ ซึ่งบางครั้งมันก็พูดยากนะว่าเกิดชาติหน้าคุณจะรู้ไหมว่าคุณได้จอง กฐินวัดนี้เอาไว้ <laughs> มันพูดยากนะครับนะ อันนี้เรามาเริ่มเลยเนาะ พระพุทธเจ้า 5 พระองค์มีชื่อว่าอะไรบ้างนะฮะ องค์ที่ 1นะครับ ชื่อ พระกกุฉันทะนะฮะ มีอายุถึง 40,000 ปีนะครับ อายุ 40,000 ปีนี่ไม่ใช่อายุพระพุทธศาสนาในยุคนั้นนะฮะอายุของคนนะฮะอายุคนของมนุษย์ในยุคนั้นนะ 40,000 ปีนะครับ เหลือเชื่อไหมล่ะเนี่ยก่อนจะพูดผมถึงพูดว่า มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อส่วนอายุของศาสนาของพระกกุสันทะเราไม่รู้ว่ากี่ปีนะ ไม่ได้ศึกษาลึกนะ นี่ไปศึกษามาจากส่วนหนึ่งนะครับ เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าซึ่งมีหลายๆที่นะฮะ การผ่านหรือเปลี่ยนถ่ายยุคแต่ละพระพุทธศาสนานะฮะจะมีการแบบคล้ายๆกับ โลก แบบ คล้ายๆแบบยุคโบราณที่ว่า ยุคไดโนเสาร์เปลี่ยนมาเป็นยุคมนุษยชาตินะจะเกิดการล้างโลกหรือเกิด แบบ ดาวหางชนโลกหรือเกิดไฟประไลกันอะไรตรงนั้นนะทำนองนั้นนะ แล้วจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายนะทำนองนั้นเปลี่ยนถ่ายหรือรีเซ็ตโลกใหม่อะไรทำนองนั้นนะ นี่ก็คือ เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าเอาความเพลินเอาความสนุกนะฮะสำหรับคนที่ไม่เชื่อนะครับนะ คิดว่าฟังไว้ก็เป็นเรื่องเล่านะฮะ ส่วนองค์ที่สองนะฮะ ก่อนอื่นจะพูดถึงนะ ในยุคของพระกกุสันทะหรือพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะฮะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เรานับถือเนี่ยพระโคดมหรือพระสักยมุนีหรือพระ ตถาคต ก็ไปเกิดเหมือนกันนะแต่เขาว่าไปเกิด เป็นพระราชา หรือเป็นกษัตริย์เมืองหนึ่งนะฮะในยุคนั้นนะ ยังสะสมบารมีไว้ไม่เต็มที่นะซึ่งพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งก็เคยทำนายได้ไว้ว่าบุคคลคนนี้จะ ได้เป็นพุทธเจ้าองค์ที่สี่นะฮะ หรือพระ พุทธนโคดมหรือพระโคดมนะฮะ อันนี้เรามาพูดถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่สองนะฮะ พระพุทธเจ้าองค์ที่สองชื่อว่า พระโกนาธรรมะพระพุทธเจ้านะฮะธรรมนะพระพุทธเจ้านะพระโกนาธรรมนะพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งมีอายุ 30,000 ปีนะฮะ อายุ 30,000 ปีนี่คืออายุมนุษย์นะฮะไม่ใช่อายุศาสนาของพระโกนานะ ซึ่งผมก็พูดไม่ได้ว่า <laughs> กี่ปีนะฮะ นี่คือพระพุทธเจ้าองค์ที่สองนะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะฮะ แต่มันพูดยากนะครับเพราะว่าเรื่องพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มีเรื่องเล่ามานานนะฮะ มีเรื่องเล่ามานานก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำและก็มีเจดีย์ในพม่านะก็คือเจดีย์ชเวดากองนะฮะเก็บ ของบางอย่างของพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เอาไว้นะฮะ4 ชิ้นแล้วนะฮะ ชิ้นละพระองค์นะฮะชิ้นละองค์นะครับตั้งแต่องค์ที่1ถึงองค์ที่4นะ รอชิ้นที่5คือ ของพระศรีอริยเมตไตรนะฮะ ก่อนเราจะพูดถึงองค์ที่5เราไปไล่ก่อนนะครับไล่ตามลำดับนะฮะ พระพุทธเจ้าองค์ที่3คือพระกัสสปะนะฮะ มีอายุ 20,000 ปีนะฮะอายุมนุษย์ในยุคนั้นนะครับไม่ใช่อายุศาสนานะฮะนะ 20,000 ปีนะครับ นะ ก็ถ้าพูดถึงตามความศิวิไลนะก็จะไล่ลำดับมาเรื่อยๆนะฮะคือ องค์ที่1องค์ที่2องค์ที่3และองค์ที่4ความศิวิไลจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่4คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนาะ พุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือ พระโคดมนะฮะหรือมีหลายชื่อนะที่ผมรู้มาคือพระโคดมหรือจะเรียกอีกชื่อคือพระตถาคตนะฮะ หรือ พระสักยมุนีนะฮะ นะครับเรื่องราวของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไม่ใช่ว่าผมพูดลอยๆเดี๋ยวผมแต่งหรืออะไรนะครับ มันมีตำนานมีนะฮะแม้แต่พระคาถานะฮะอย่างนะโมพุทธายะนี่คือหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์มีก่อนผมเกิด หลาย เยอะนะฮะ คำพูดนี้นะ ก็คือตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ยุค สมัยใช้ดาบใช้นั่นนู่นเลยเนาะคำว่านโมพุทธายะ คือตัวแทนพระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องนะ เรื่องมหัศจรรย์เรื่องแปลกเรื่องลี้ลับนะถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือมีเรื่องเล็กๆน้อยๆ โอกาสที่จะมีเรื่องแบบพระพุทธเจ้า5พระองค์หรือเรื่องนรกสวรรค์ เป็นจริงมีนะฮะ นะ เพราะว่าเรื่องมหัศจรรย์ บนโลกมนุษย์ยังมีนะฮะอย่างอุบัติเหตุนะฮะรถพังยับแต่คนไม่เป็นอะไรเพราะแขวนหลวงพ่อทวดหรือแขวนพระเครื่องอะไรเงี้ยนะ มันพูดยากนะครับของอย่างนี้นะฮะ พระพุทธเจ้าองค์ที่4นะฮะพระโคดมหรือพระตถาคตหรือพระสักยมุนีนะฮะ มีอายุ ตามตำนานนะ80 ปีนะฮะ ซึ่งอายุของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ให้90 ถึง 100 ปีนะฮะให้รวมๆนะฮะ จากการแบบคนที่ไม่ป่วยไม่เสียไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนะครับนะ จะมีอายุประมาณนี้นะ อายุมนุษย์นะส่วนอายุศาสนานะก็คือ 5,000 ปีนะฮะ แต่ตอนนี้ผ่านมาแล้วพ.ศ. เท่าไหร่ 2566 เนาะก็เลยครึ่งมา11 ปีไอ้16 ปีนะทำนองนั้นนะเพราะครึ่งหนึ่งของพุทธกาลก็คือ 2,500 นะฮะ อายุก็คือ 2,000 อายุรวมก็คือ 5,000 ปีนะฮะซึ่งก็ตามตำนานก็เหมือนเดิมนะฮะจะเกิดไฟประลัยการล้างโลกหรือเกิดอะไรฮะแล้วก็จะมี มนุษย์ หรือเป็นเทพหรืออะไรขี่ม้านะชื่อพญากาลกิ มาฟาดฟันคนชั่วคนพาลและหมู่มารนะฮะก็คือเกิดการรีเซ็ตโลกใหม่นะฮะทำนองนั้นนะครับก่อนจะเข้าสู่ยุคพระศรีอานหรือพระศรีอริเมตไตรนะฮะ ซึ่งตามตำนานพญากาลกิที่ว่านี้ก็คือเหมือนเดิมนะฮะคือปางหนึ่งของพระนารายณ์ทำนองนั้นนะ ปางหนึ่งของพระนารายณ์หรือพระวิษณุเทพนะฮะ อวตารลงมานะฮะซึ่งพระนารายณ์คือพระวิษณุเทพนี่ เป็นสัญลักษณ์ของ กรมตำรวจนะฮะ ไว้ปราบหมู่มารปราบคนชั่วนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ ซึ่ง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือมานานนะฮะ ถือเป็นตัวแทนหรือเป็น สิ่งสูงสุด นะครับนะ ทีนี้เรายังมาพูดถึงพระพุทธเจ้าองค์ที่5เลยนะครับ พระพุทธ เจ้าองค์ที่5ก็คือพระศรีอานหรือ ชื่อยาวๆก็คือพระศรีอริเมตไตรนะฮะ จะมีเฉพาะอายุของท่านนะครับ ฟังให้ดีๆนะฮะ อายุของท่าน คืออายุมนุษย์หรือชีวิตของมนุษย์ในยุคพระศรีอานนะฮะ อายุของท่านคือ 80,000 ปีนะครับจำเอาไว้ 80,000 ปีนะครับ ซึ่ง ใครไม่เชื่อว่าผมพูดเล่นหรือพูดอะไรไปเสิร์ชดูช่องอื่นได้นะครับ 80,000 ปีนะฮะ แล้วมนุษย์ที่เกิดในยุคพระศรีอานเนี่ยจะอยู่ หรือแบบคล้ายๆแบบเทวดานะคนที่จะไปเกิดในยุคพระศรีอานได้คือต้องเป็นคนมีบุญนะ ต้องสะสมบุญบารมีไว้เยอะนะคือ ยุคนั้นนะตามที่เขาพูดมานะตามตำนานตามอะไรนะคือมนุษย์จะมีความสวยความงามเท่ากันหมดนะฮะจะไม่มีอ้วนจะไม่มีผอมนะฮะ อากาศนะฮะจะไม่มีร้อนจะไม่มีหนาวนะฮะจะพอดีนะฮะ นะตำนานเขาพูดนะ <coughs> และจะมีต้นไม้สารพัดนึกเกิดขึ้นนะฮะคือ ต้นไม้ที่สามารถแบบคล้ายๆกระเป๋าโดเรมอนนะ สามารถขออาหารขออะไรได้มนุษย์ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้อง ก็เหมือนที่ผมพูดนะ จะอยู่เหมือนเทวดานะฮะสุขสบายพูดง่ายๆ แล้วอายุชีวิตคนในยุคนั้น 80,000 ปีคุณคิดเอาว่าจะขนาดไหนนะฮะ มันเทวดาชัดๆนะฮะเทวดาชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาพูดมาว่า ในจำนวนพระพุทธเจ้า5พระองค์นี้ พระองค์ที่5จะถือเป็นพระพุทธเจ้าที่มีบารมีสูงนะสูงกว่าหมู่สูงกว่าเพื่อนนะทำนองนั้นนะครับ จะเป็นพระพุทธเจ้าที่ คนที่ได้ไปเกิดในยุคพระศรีอานจะเป็นคนมีบุญนะฮะ เพราะอยู่อย่าง เทวดานะฮะอยู่อย่างเทวดานางฟ้านะฮะ นะครับนี่เป็นเรื่องเล่านะฮะ ซึ่ง เป็นตำนานที่เขาพูดกันมานะครับ ซึ่ง อย่างหัวใจพระพุทธเจ้านะผมจะพูดอีกอย่างนะคำว่านะโมพุทธายะ นะฮะ ก็คือนะก็คือ พระพุทธเจ้าองค์ที่1นะฮะโมก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่2นะฮะ พุทธก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่3นะยะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็คือองค์ ปัจจุบันที่เรานับถือนะฮะ เอ้ย พุทธ ทาดิทาก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็คือ องค์ปัจจุบันที่เรานับถือนี่นะครับ ส่วนยะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่5นะฮะ ก็คือ พระศรีอริยะเมตไตรนะฮะ ทาก็คือ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันคือตถาคตหรือตถาคตนะฮะ มีรายชื่อนะฮะ พระสักยมุนีก็ใช่นะฮะพระ โคดมก็ใช่นะครับ นะ ซึ่ง ผมจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งว่า คำว่านโมพุทธายะจะต่างนะนโม ของพุทธายะกับนโมตัสสะนี่จะตีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ นะโมตัสสะนี่ฮะ คำว่านโมตัสสะนะก็คือ เป็นนะโมที่ เขาใช้เหมือนกับประมาณว่ายกมือไหว้หรือกราบไหว้นะฮะ นะโม ตัสสะข้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้านะหรือพระผู้เป็นพระภาคเจ้าทำนองนั้นนะนะโมตัสสะนะ ส่วนนะโมพุทธายะ ความหมายจะอีกแบบนะครับไม่เหมือนกันนะฮะนะโมพุทธายะก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะนะก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่1โมก็คือพระพุทธเจ้าองค์ที่2นะซึ่ง ตีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะ นะคำว่านโมนะฮะนโมเหมือนกันนะแต่นโมอยู่ในประโยคคนละประโยคนะฮะอย่างนโมพุทธายะหัวใจพระพุทธเจ้านะ คุณก็คิดเอาว่า ทำไมคำ ว่านโมพุทธายะถึงอยู่ในพระคาถามากมายก่ายกองนะเหมือนสิ่งขับเคลื่อนเหมือน อานุภาพในการขับเคลื่อนนะเพราะว่า เป็นการรวมอำนาจของพระพุทธเจ้า5พระองค์แต่ละพระองค์ นะฮะซึ่งพระองค์อื่นนั้นมีอายุเป็นหมื่นๆปีนะฮะ ซึ่งคุณก็คิดเอาว่าอำนาจของคำว่านโมพุทธายะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็เหมือนกับอำนาจของธาตุดินน้ำลมไฟนะฮะ อย่างเช่น นมาพทะนะฮะ เพราะฉะนั้นประโยคเหล่านี้เขาจึงเอาไปใช้ในพระคาถาหรือเอาไป คล้ายๆแบบ เป็นอานุภาพตั้งต้นนะประมาณนั้นนะฮะ นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่นะฮะ จะมีในพระคาถา ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมเนาะ ทีนี้ ก็เรามาพูดเล่ามาเล่าให้ฟังถึงเรื่องพระพุทธเจ้า5พระองค์ไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะเป็นความรู้แบบ คร่าวๆนะฮะ ซึ่ง องค์ที่5นะมนุษย์จะอยู่อย่างเทวดาเลยนะครับ จะมีความสวยความงามเท่ากันหมดจะไม่อ้วนไม่ผอมจะมีรูปร่างที่พอดีทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นคนในยุคนั้นการได้คู่ชีวิตนะฮะจะไม่มีใครอิจฉาใครนะฮะเพราะว่า คู่ชีวิตหรือแฟนของคุณจะมีความสวยความหล่อพอๆกัน <laughs> ในความเป็นจริงในเรื่องเล่านะตามตำนานนะครับ และมาถึงช่วงหลังนะ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือผมจะให้พระคาถานะฮะซึ่งคาถาบทนี้นะฮะเป็นพระคาถาบังตานะ เป็นพระคาถาบังตานะฮะใครที่สายพระคาถาจดไว้เลยก็ได้นะฮะเป็นพระคาถาที่ผมได้มาจริงๆนะฮะก่อนว่าพระคาถานะครับผมท่องนะโมก่อนนะฮะนะโมสามจบนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับคาถาว่าไปเลยเนาะคาถามีไว้ดังว่าดังนี้นะครับนัตติอะนะเอตังสันตังเอติเตยะมะอุมัตตังถาตังอิธัมมังอุจงไม่เห็นกูแค่นี้นะครับคาถาบทนี้นะฮะเดี๋ยวให้อีก2ครั้งนะตามเคสนะฮะเคสของผมนะคาถาบทนี้เป็นคาถาของขุนแผนนะฮะต้นตำรับเป็นคาถาขุนแผนนะฮะตามตำนานนะฮะแล้วเป็นคาถาที่ขุนพันธลักษณ์ราชเดชใช้นะฮะนะครับเป็นคาถาที่ขุนพันใช้นะครับย้ำนะฮะไม่ใช่คาถาที่ผมอุปโลกขึ้นมานะฮะท่องอีกนะท่องอีกครั้งหนึ่งนะครับอีก2ครั้งนะนัตติเอนะเอตังสันตังอัตถิเตยะมะอุมัตตังถาตังอิธัมมังอุจงไม่เห็นกูนะครับนี่คือคาถาบังกายนะฮะคนที่สายคาถาจดไว้นะฮะจดไว้เลยท่องจำได้ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าตามเคสตามตำนานตามโบราณนะฮะคนไหนจำพระคาถาแล้วนะฮะจากปากของผู้ให้ได้นะคนนั้นจะเป็นคนถือคาถาขึ้นนะฮะโบราณเขาพูดอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่าคนโบราณเขาให้คาถานะเขาจะท่องให้จำนะฮะเขาไม่ได้ท่องให้เขียนให้จดนะครับอาจารย์ให้สิทธิ์จะเป็นการท่องให้จำนะฮะซึ่งในหมู่นะฮะมันเป็นเคสเป็นตำนานเป็นประเพณีนะฮะของโบราณนะครับผมจะท่องให้อีกบทนะฮะให้อีกรอบนะครับแต่จะให้เราทำแบบโบราณนะฮะผมเชื่อว่าหลายคนทำไม่ได้แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจดได้ก็ยิ่งดีนะฮะนะครับต้องมีการยกเว้นนะฮะพูดตรงๆนะจะยึดถือตามแบบพายแก้วเรียนคาถากับอาจารย์ไม่ได้ <laughs> ท่องประจำนะฮะประเภทนั้นนะ เอาอีกรอบนะครับ นัตติ อะนะเอตัง สันตัง อัตถิเตยะมะอุ มัตตัง ถาตัง อิธัมมังอุ จงไม่เห็นกู นะครับ เป็นคาถาของ ต้นตำรับเป็นขุนแผนนะฮะ แล้วเป็นคาถาที่ขุนพันธ์นะใช้นะฮะ คาถาบังตานะฮะ แต่ส่วนใครจะถือขึ้นไม่ขึ้นนะฮะก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ความจริงนะครับพูดไม่ได้นะครับของอย่างนี้ นะใครไม่เชื่อไปถามหมอปลาได้นะฮะคนจะถือคาถาขึ้นคุณมีศีลมีธรรมไหมคุณเป็นคนดีไหมนะฮะหมอปลาจะพูดอย่างนี้นะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะครับไปถามได้ย้ำว่าไปถามได้หรือไปศึกษากับช่องไหนก็ได้ไปคุยกับอาจารย์คนไหนก็ได้นะฮะไม่ใช่ว่า คาถา ได้คาถาไปแล้วจะท่องแล้ว ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทุกคนถือขึ้นเหมือนกันทุกคนหรือใช้ได้ผลเหมือนกันทุกคนไม่ใช่นะฮะย้ำว่าไม่ใช่นะฮะ ส่วนน้อยนะครับ ที่จะถือขึ้นนะฮะเขามีข้อควรปฏิบัตินะ และสิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยคือ คุณต้องนับถือครูบาอาจารย์หรือนับถือคนให้นะฮะไม่ใช่ว่าจะเอาคาถาอย่างเดียวนะฮะเหมือนคน เหมือนอะไรนะ เหมือนมีคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วนะฮะ นะครับ คุณ ไม่นับถืออาจารย์คุณ แบบ ไม่มีการสำรวมเลยนะมันเป็นการบ่งบอกลักษณะคนนะฮะหรือการบ่งบอก รูปแบบคน นะครับ ไปเรียนไปนับถือไป คุยกับใครหรืออะไรนะ ไม่มีความเจริญนะครับ ผมไม่ได้พูดนั่นนะ เรื่องการนับถืออาจารย์นี่นะเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แม้แต่นักเรียนที่เรียนหนังสือหรือเรียนอะไรนะฮะไม่งั้นเขาจะมีวันครูวันไหว้ครูหรือครับใช่ไหม การนับถือครูบาอาจารย์นี่นะ มีความยิ่งใหญ่รองจากพ่อแม่นะครับรองจากพ่อแม่เท่านั้นนะฮะ ย้ำนะครับว่าเป็นรองแค่พ่อกับแม่เท่านั้น พ่อแม่จะ อยู่สูงกว่าครูบาอาจารย์นิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็นผู้ให้กำเนิดนะ ครับผม เพราะฉะนั้น จึงเหมือนกับเป็นการ แบบ ข้อควรปฏิบัติหรือ เป็นคำสาปนะฮะคนจะถือคาถาอาคมขึ้นนะฮะคุณต้องนับถือครูบาอาจารย์นะฮะ อยากจากใจจริงนะฮะถ้าคุณไม่นับถือคุณเอาไปใช้ไปก็เข้าตัวนะฮะ ให้ผลตรงกันข้ามหรือชีวิตจะไม่เจริญนะฮะ เป็นเรื่องเล่าหรือเป็นตำนานที่เขาพูดกันมานะครับ นะ ก็เอาไปคิดแล้วแต่มุมมองนะครับ ก็คลิปนี้ผมพูดมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมนะฮะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณ FC นิดหนึ่งของผมนะ FC น้อยๆนะฮะ ก็ ถือว่ามี FC นะ เราก็ต้องก้าวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่โตนะฮะ ก็ช่องผมก็ยังเล็กอยู่นะฮะ ก็มันต้องมีจุดเริ่มต้น เริ่มมี การสะสมนะฮะ ต่อไปอาจจะมีอะไรดีๆนะ ภาพสวยๆนะฮะ ต้องรอดูนะฮะ คนเราจะปุ๊บปั๊บแบบ ก้าวข้ามบันไดไปเลยก็ไม่ได้นะ หล่นมาแข้งขาหักตามโบราณเขาว่านะ จากก้าวจากขั้นที่1ไปขั้นที่10เลยไม่ได้นะฮะ ต้องก้าวทีละขั้นนะครับผม ตามโบราณนะครับ ขอขอบพระคุณ ทุกท่านอย่างยิ่งนะครับ ด้วยความเคารพนับถือเป็นอย่างสูงนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่มีอุปการะคุณนะฮะ เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ ขอบคุณนะครับ พบกันคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ